ไปดูอุบัติเหตุกันบ้างค่ะ ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าของวันนี้นะคะ ได้เกิดเหตุค่ะ รถบัสที่ไปทัศนศึกษาของนักเรียนโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสองพลิกคว่ำที่อำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ก็ส่งผลให้มีนักเรียนเสียชีวิตหนึ่งรายบาดเจ็บนับสิบรายค่ะ
ค่ะ
เมื่อช่วงเช้าวันนี้ค่ะ มีรายงานว่าได้เกิดอุบัติเหตุรถบัสพลิกคว่ำพื้นที่อำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยเป็นรถบัสของบริษัทท่องไทยทั่วทิศที่บรรทุกนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกของโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสองนะคะ เพื่อไปทัศนศึกษาที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่กู้ภัยในพื้นที่ก็ได้ช่วยกันระดมความช่วยเหลือนะคะ ก็พบว่าในรถมีนักเรียนกว่า สามสิบ คนค่ะ ซึ่งเป็นนักเรียนชั้นม หกทับเจ็ด สายศิลป์ฝรั่งเศส ครูอีกจำนวน เก้า คนค่ะ โดยนักเรียนแล้วก็ครูส่วนใหญ่นะคะ ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสจำนวน สี่ ราย เสียชีวิต หนึ่ง รายเป็นนักเรียนค่ะ ทราบชื่อคือนางสาวสุวิสาชัยกิจ และมีรายงานว่าขณะนี้ทางผู้อำนวยการโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสองก็ได้สั่งยกเลิกกิจกรรมทัศนศึกษาของทางโรงเรียนทั้งหมดแล้วด้วยค่ะ